สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะฮะวันนี้ท่านผู้ชมวันดีเนาะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับลงคลิปไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดร้อยคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชม ยาวนานมากเนาะเป็นระยะเวลาเกือบสิบปีเนาะที่ผมทำคลิปรักษาผู้ป่วย โดยที่ ไม่ต้องเดินทางไปรักษานะครับสามารถทำเองที่บ้านได้รักษาได้ด้วยตัวเองครับด้วยการบำบัดนะครับวันนี้มาถึงคลิป เอ็นหัวไหล่ฉีกเอ็นหัวไหล่ติดเอ็นหัวไหล่ล็อก นะฮะหัวไหล่ล็อกเอ็นหัวไหล่ฉีก ปวดไหล่ยกไหล่ไม่ขึ้นดูคลิปนี้ครับท่านผู้ชม และท่านผู้ชมจะรักษาตัวเองได้นะครับใครที่รู้สึกว่าญาติผู้ใหญ่เป็นอยู่ส่งคลิปนี้ให้ดูครับหรือคุณดูแล้วเอาไปสอนก็ได้นะครับ เอ็นหัวไหล่ฉีกนะครับหรือเอ็นหัวไหล่ล็อกปวดไหล่พวกนี้นะที่ไม่สามารถจะขยับไหล่ได้นะครับมันเกิดได้หลายสาเหตุนะครับเช่นหกล้ม หกล้มแล้วมือไปเท้าอย่างนี้ครับส่วนมากจะเกิดขึ้นอย่างนี้หกล้มแล้วมือไปดันไว้ครับหกล้มไปข้างหน้าแล้วมือไปดันไว้ มันจะกระแทกครับปึ๊กเอ็นหัวไหล่จะฉีกนะครับ หรือหกล้มอย่างรุนแรงอุบัติเหตุจากรถยนต์หรือว่าเอี้ยวแขนไปรับของนี่หนักเกินไปแล้วแต่นะครับ เมื่อเกิดอาการเช่นนี้แล้วนะครับจะทรมานครับไหล่ของคุณจะปวดมากครับยกไม่ขึ้นกินยาแก้ปวดได้แค่บรรเทาแล้วก็ไม่หายสะสมไประยะเวลาหลายๆปีสุดท้ายแขนคุณจะยกได้แค่นี้ครับ ไม่สามารถยกขึ้นมาอย่างนี้ได้ครับปวดถ้ายกขึ้นมาอย่างนี้ปวดเลยครับโอ้ย หมดสิทธิ์ถือไปข้างหลังแค่นี้โอ้ยปวด ทรมานมากนะครับ ทรมานสุดๆนะครับ หนึ่งเลยนะครับห้ามกระชากเวลารักษานะครับสองเลยนะครับห้ามเหยียบนะครับห้ามกระชากห้ามเหยียบเด็ดขาดห้ามดึงนะครับอย่านะครับมันจะสุดนะครับ อย่าทำนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีรักษานะครับ ดูวิธีรักษานะผมอธิบายท่านผู้ชมง่ายๆเข้าใจง่ายนะถ้าดูก่อนนะว่าท่านผู้ชมเป็นหรือเปล่านะสำหรับคนที่เป็นเอ็นหัวไหล่ฉีกหรือไหล่ล็อกนะครับถ้าปล่อยไว้นานๆอย่างที่ผมบอกนะครับยกไม่ได้นะครับ จะเสียการใช้งานไปนะครับ ยกนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับเมื่อก่อนผมเป็นหนักเลยนะครับนี่ครับวิธีรักษาครับวิธีที่หนึ่งครับง่ายๆเลยครับให้เรานะครับ ก้มไปที่พื้นนะครับเอามือเท้างี้ก็ได้ครับก้มไปที่พื้นนะครับแล้วเอาปลายนิ้วข้างที่เป็นชี้ไปที่พื้นนะครับจากนั้นนะครับแกว่งครับให้แกว่งครับเป็นวงกลมให้นิ้วชี้เนี่ยวาดวงกลมกับพื้นนะครับ ไปทางซ้ายครับประมาณ สามสิบ ถึงห้าสิบ ครั้ง เวลาแกว่งอย่าใช้แขนแกว่งนะครับให้ใช้หัวไหล่แกว่งนะครับ ให้ใช้แรงหัวหัวไหล่แกว่ง พอแกว่งครบ สามสิบ ครั้งนะหรือห้าสิบให้มือช่วยจับแล้วหยุดครับอย่าหยุดเองนะครับช่วยมือจับแล้วหยุดจากนั้นให้วนกลับมาอีกครั้งนึงครับสามสิบถึงห้าสิบครั้ง พอครบเสร็จปุ๊บ ให้เอามือช่วยจับแล้วค่อยหยุดนะครับจึ๊บอ่า ง่ายๆเลยง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับต่อไปครับ ต่อไปคือท่าสุดท้ายแล้วที่ผมใช้รักษานะครับมันมีแค่สองท่าครับท่าสุดท้ายครับคือให้เราเอามือนะครับ ไปชิดผนังครับผนังอะไรก็ได้ครับนี่เป็นต้นไม้แล้วกันนะครับพอเราเอามือครับช่วยพยุงขึ้นมาก่อนนะมันจะปวดมากคนที่เป็นนะยกแค่นี้ก็ปวดแล้วเราต้องฝืนครับทำอย่างนี้ครับจากนั้นเราเดินเข้าไปหาครับเดินเข้าไปหากำแพงหรือต้นไม้นะครับเดินเข้าไปครับแล้วโดยที่เอามือข้างนี้สไลด์แขนตัวนี้ขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเรายึดเข้ามาจนหน้าเราจะชิดกำแพงครับและไหล่เราก็ชิดหูครับ ถ้าเราชิดหูนี้ได้เมื่อไหร่ค้างไว้นะครับประมาณสักสิบถึงยี่สิบวินาทีครับแล้วค่อยลูดสไลด์ลงครับ ลูดสไลด์ลงนี่ครับ ลูดสไลด์ลง ช่วยมาอย่างนี้นะครับ ง่ายๆไหมง่ายเลยครับแต่ถ้าคนที่เป็นอยู่ยากครับเพราะมันปวด พยายามทำท่าที่สองให้สำเร็จนะครับดันเข้าไปครับไม่ใช่ดันเดินเข้าไปครับแล้วค่อยสไลด์แขนขึ้นไปให้แขนนั้นชิดหูให้หน้าเราชิดกำแพงให้ได้นะครับ ทำอย่างนี้ทุกวันเลยครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลานะครับท่านผู้ชมจะค่อยๆหายครับ แขนจะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมผมเอ็นหัวไหล่ฉีกนะครับเอ็นหัวไหล่ฉีกเพราะล้มนะครับเล่นโรลเลอร์เบลดนะครับเล่นและเล่นโรลเลอร์เบลดในความเร็วประมาณสัก สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วผมล้มครับ พอล้มปุ๊บกลัวหัวฟาดพื้นมือก็ลงกระแทกครับท่านผู้ชมลองนึกดูมันวิ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วแล้วมันฟาดลงอ่ะเพิ่มแรงเข้าไปอีกทำให้กระแทกปึกเอ็นหัวไหล่ฉีกเลยครับปืด กว้างมาก ต้องรับการผ่าตัดแต่ผมไม่ผ่าครับผมใช้วิธีนี้รักษาตัวเองไปประมาณเจ็ดเดือนครับเข้าเดือนที่แปดหายครับมันค่อยๆหายไปเรื่อยครับจนเข้าเดือนที่แปดที่เก้าผมไม่รู้สึกแล้วเอ้ยหายได้ดีกว่าแต่ในช่วงเดือนสองเดือนแรก ผมยกแขนได้แค่นี้ครับ แค่นี้ครับ ทรมานมากนะครับแล้วคนที่เป็นโรคนี้ จะนอนไม่หลับ พอนอนเสร็จปุ๊บพลิกตัวนิดเดียวปวดจะตื่นเลยครับทำให้เรานั้นกลายเป็นโรคนอนไม่หลับบางคนก็เป็นกรดไหลย้อนไปด้วย นะครับเพราะว่ามันจะโยงใยถึงกันไปหมดเลยจากความเจ็บปวดที่คุณไม่สามารถนอนหลับลึกได้ครับบางคนเนี่ยหลับอยู่ปวดจนตื่นนะครับลองนึกดู เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาตามที่ผมสอนนะครับพยายามทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมต้องใช้ระยะเวลามันหน่อยนะครับใครชอบรายการอย่าลืมนะครับสนับสนุนรายการได้ตามไปที่บัญชีนี้เลยนะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชม ไปตลอดกาลเลยนะครับอย่าลืมสนับสนุนรายการด้วยนะครับห้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่จะกรุณาขอบคุณทุกท่านที่โดเนทเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับเอาล่ะใครที่ยังไม่เชื่อในสิ่งที่ผมสอนนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอเก่าๆก็ได้ครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีท่านผู้ชมที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายจำนวนเยอะนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้ท่านผู้ชมอ่านแล้วจะมีกำลังใจครับอยากจะหายเหมือนเขาอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาลงคอมเมนต์แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ขอบคุณทุกคนที่มาลงคอมเมนต์ให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาครับถึงตรงนี้ท่านผู้ชมครับหนึ่งวินัยครับ หนึ่งเลยคือวินัยครับ สองคือความอดทนนะครับคุณต้องมีวินัยในการทำนะครับทำทุกวันและมีความอดทนนะครับอดทนครับปลายทางหายแน่นอนนานแค่ไหนผมไม่รู้แล้วแต่ว่าคุณเป็นมากเป็นน้อยแต่คุณหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ใช้ระยะเวลาหน่อยต้องสู้กับมันนะครับ ผมยังมีวิธีรักษาอีกยากมายเลยนะครับเยอะแยะหมดนะครับคุณสามารถเก็บคลิปวิดีโอของผมเนี่ยไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นอะไรคุณกดเข้าไปดูครับผมมีวิธีรักษาเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะฮะก็คือปวดสะโพกร้าวลงขานะครับหมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับปวดคอร้าวลงแขนนะครับเข่าเสื่อมเข่าทรุดนะครับเข่าล็อกผมมีครับรองช้ำผมก็มีวิธีรักษาครับ นิ้วล็อกข้อมือล็อกมีวิธีรักษาหมดนะครับรวมไปถึง อีกต่างๆครับ เช่นการสะอึกไม่หยุดผมก็มีวิธีรักษาหายได้ภายในไม่กี่นาทีนะครับ เผลอๆไม่ถึงนาทีด้วยนะครับสะอึกไม่หายสักทีนะครับ และสุดท้ายครับน้องใหม่ล่าสุดที่ผมทำการวิเคราะห์ทดสอบทุกอย่างแล้วนะครับใช้ระยะเวลาเกือบสิบปีนะครับในการ คิดค้นวิธีรักษานะครับนั่นก็คือ โรคซึมเศร้าครับใครที่เป็นโรคซึมเศร้าถึงกับจะฆ่าตัวตายเลยนะครับ จนทนไม่ไหวกินไม่ได้ครับกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนอนได้แค่วันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับเครียดตลอดเวลานะครับทรมานร่างกายแสบปวดแสบปวดร้อนอย่างนี้นะครับอยากจะตายทุกวินาทีคุณเข้าไปดูคลิปผมครับคุณจะหายโดยใช้ระยะเวลารักษานานหน่อยรักษาตัวเองที่บ้านนี่แหละครับเข้าไปชมครับถ้ายังไม่เชื่อก็พิสูจน์ด้วยตัวเองเชื่อตัวเองนะครับ วันนี้ลาไปก่อน จ่าพันธ์วิโรจน์แล้วพบกันสวัสดีครับ